สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมของเราความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชนนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆเศรษฐกิจการเมืองสังคมรวมถึงปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะมีการลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆนำมานำเสนอส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงสนามบินท่าใหม่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีพลอากาศเอกชริตพุกผาสุของคมนตรีและประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการปรับปรุงสนามบินท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีพร้อมรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานการปฏิบัติการทำฝนหลวงในพื้นที่ภาคตะวันออกโดยนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการผู้บังคับฝูงบินสามหนึ่งสี่หนึ่งทรส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งจิตอาสาฝนหลวงจังหวัดจันทบุรีให้การต้อนรับและบรรยายสรุปความคืบหน้าการปรับปรุงสนามบินเพื่อใช้เป็นฐานปฏิบัติงานของหน่วยงานปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในฐานบินปฏิบัติการฝนหลวงของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของชาวจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดในความรับผิดชอบของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกแปดจังหวัดได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงปัจจุบันสำหรับสนามบินท่าใหม่นอกจากจะเป็นฐานบินปฏิบัติการฝนหลวงแล้วยังสามารถเป็นสนามบินสำรองหรือสนามบินฉุกเฉินและสนับสนุนภารกิจทางการทหารและความมั่นคงได้เป็นอย่างดีอันจะเป็นการดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งสืบสานรักษาต่อยอดโครงการฝนหลวงในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรต่อไป ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีโรงพยาบาลพญาไท สาม เพชรเกษม สิบเก้า นายแพทย์สุรพลโล่สิริวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไท สาม สุภกร พะวรรณา ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารการตลาดกลุ่ม พี เอ็ม ซี ณัชชานันท์ นิธิโชติวรพัฒน์ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด นิตยา ปริธนเวช ผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร แพทย์หญิงภาวินี วัยบัตมะ ผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล นายแพทย์อภิชัย โตวนบุตร พร้อมแพทย์พยาบาล พนักงานร่วมทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง แก่พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป ตลอดร่วมสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณโดยรอบโรงพยาบาล เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี ของโรงพยาบาลพญาไทสาม เมื่อวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมา ที่วัดสมุทรทาวาส วัดขุนสมุทรจีน ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ โดยคณะพระภิกษุ วัดขุนสมุทราวาส ได้ร่วมกับคณะกรรมการ ไวยาวัจกร อุบาสก อุบาสิกา พิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สร้างพระอุโบสถไม้สักทองหลังใหม่ขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธุชน เนื่องจากโบสถ์หลังเก่ามีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมมาก อีกทั้งไม่สามารถซ่อมแซมได้ โดยมีพระเดชพระคุณท่านพระอธิการสมนึก อติปัญโย เจ้าอาวาสวัดขุนสมุทราวาส เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และในปีนี้ทางวัดขุนสมุทราวาสได้มีพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีให้ได้แก่นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย หรือตู่นันทิดาแก้วบัวสาย รองประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสร่วมประกอบพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคี และเป็นตัวแทนนายชนสวัสดิ์อัศวะเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ประธานฝ่ายอุปถัมภ์ในการจัดสร้างพระอุโบสถหลังใหม่แทนพระอุโบสถหลังเก่าที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมมากอีกทั้งเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป จึงได้ร่วมทำบุญถวายเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ให้กับทางวัดขุนสมุทราวาส เพื่อสมทบทุนในการสร้างพระอุโบสถไม้สักทองหลังใหม่ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาราชา หน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานจัดงานวันคล้ายวันก่อตั้ง กรมการพัฒนาชุมชน ครบรอบ สี่สิบแปด ปี พร้อมจัดงานมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดิน และเปิดป้ายศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และจำหน่ายสินค้าของดีกาฬสินธุ์ โดยมีนายอุทัยสิงห์ทอง พัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายชัดชัยกลีบมะลิหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน นายนรินทร์เกล้าจะโป๊ะ หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน นายมีชัยนาใจดี หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยนายอำเภอและพัฒนาการทั้ง สิบแปด อำเภอ เจ้าหน้าที่ บุคลากร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาสังคม ตัวแทนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประกอบพิธีถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าจากนั้นเจ้าหน้าที่อัญเชิญโล่รางวัลพระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขและทำพิธีมอบรางวัลให้กับผู้นำชุมชนบ้านดงบางใหม่ตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อด้วยการมอบรางวัลสิงห์ทองมอบเกียรติบัตรศูนย์สาธิตการตลาดต้นแบบดีเด่นระดับกรมมอบเกียรติบัตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารกองทุนเพื่อการเกษตรและแหล่งสินเชื่อมอบเกียรติบัตรตามโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชปลอดภัยมอบเกียรติบัตรผู้เกษียณอายุราชการมอบเกียรติบัตรข้าราชการดีเด่นมอบเกียรติบัตรข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนที่ปฏิบัติราชการครบ ยี่สิบห้า ปีและมอบเกียรติบัตรตามโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชาวพชสุขภาพดี
พลตรีพรชัยอินทนู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบก
มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ได้ทำพิธีรับส่งหน้าที่และการบังคับบัญชาของผู้บังคับการทั้งนี้หลังจากมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้พลโทพรชัยอินทนูไปดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกให้พลตรีเสนีศรีหิรัญดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ แต่งตั้งวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปก่อนพิธีรับส่งหน้าที่ได้มีพิธีสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีมีพิธีลงนามรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาพิธีสำคัญได้แก่กำลังพลพร้อมกันที่บริเวณหน้าศาลาเขตอุดมศักดิ์ผู้ควบคุมแถวบอกแสดงความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์หนึ่งจบจากนั้นหกกกพ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ อ่านพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งผบ.มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ พลโทพรชัยอินทนูกล่าวส่งมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาให้กับพลตรีเสนีศรีหิรัญผบ.มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ท่านใหม่ส่งมอบธงประจำหน่วยส่งมอบเอกสารรับส่งหน้าที่
ต่อผู้ทรงจะปกครอง ดูแล บังคับบัญชากำลังพลทุกคน
ที่หน้ากองบัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพลเรือโทโกวิทอินพรหมผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งรับการรายงานตนของผู้บังคับบัญชาทัพเรือภาคที่หนึ่งหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือโทโกวิทอินพรหมอดีตหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยมีคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการลูกจ้างตลอดจนพนักงานราชการเข้าร่วมในพิธี พลเรือโทโกวิทอินพรหมกล่าวว่าตนเองมีความยินดีเป็นอย่างมากที่ได้ร่วมปฏิบัติงานกับกำลังพลในสังกัดทัพเรือภาคที่หนึ่งทุกนายทัพเรือภาคที่หนึ่งเป็นหน่วยงานกำลังรบที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการปกป้องคุ้มครองอาณาเขตและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลรวมทั้งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบทั้งทางบกและในทะเลตลอดจนเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มีอาณาเขตติดกับประเทศไทยทั้งทางฝั่งอ่าวไทยกล่าวได้ว่าทัพเรือภาคที่หนึ่งมีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยทั้งปวงในทะเลตั้งแต่อ่าวไทยตอนบนไปจนถึงทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นขอบเขตความรับผิดชอบที่กว้างขวางเป็นอย่างมากจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องดำรงไว้ซึ่งความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งความสามัคคีความวิริยะอุตสาหะสานต่อภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบเพื่อให้ทัพเรือภาคที่หนึ่งดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงแข็งแกร่งเป็นปึกแผ่นเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไป ที่ห้องประชุมโสมพมิตรชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการมอบนโยบายการปฏิบัติราชการในโอกาสเข้าดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คนใหม่คนที่ห้าสิบห้าโดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนายจารึกเหล่าประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายคณิตคงช่วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์นายธวัชชัยรอดงามปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์และหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอภาคเอกชนองค์กรปกครองท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมรับมอบนโยบายนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าในการมอบนโยบายการปฏิบัติราชการในครั้งนี้สำหรับแนวทางการทำงาน สิบเอ็ด ประการที่วางไว้ และควบคู่กับการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ประกอบด้วย หนึ่ง ความรู้คู่คุณธรรม สอง ปฏิบัติตามกฎหมาย สาม ใส่ใจความสะอาด สี่ มีมารยาทแบบไทย ห้า รักษาวินัยจราจร หก ทรัพยากรต้องรักษา เจ็ด รู้คุณค่าประชาธิปไตย แปด ครอบครัวปลอดภัย เก้า ห่างไกลยาเสพติด สิบ ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ สิบเอ็ด เคียงคู่จิตอาสาโดยขอให้การทำงานเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ทั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ซึ่งกันและกันเพื่อทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี อย่างไรก็ตามในขณะเดียวกันสิ่งที่ยึดถือคือหลักธรรมาภิบาล เช่นความซื่อตรง ความโปร่งใส และความเป็นกลาง
ดีครอบครัวบางครอบครัวก็สามารถที่จะประคับประคองง่ายนะครับแล้วก็มันก็เห็นภาพ ว่า ผมจะทำให้จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยสามารถที่จะ เจริญเติบโตในเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งมีที่มาจากเรื่องของภาคเกษตรกรรม ซึ่งเราวางเป้าหมายไว้ว่าจะต้องเป็นเกษตรกรรมซึ่งเป็นระบบเกษตรปลอดภัยเป็นอย่างต่ำ ให้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้น เราจะต้องขยายตัวในเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่มมากขึ้นเราจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของเราให้มีจุดเด่นจุดขายให้คนจากต่างพื้นที่เนี่ยเขาเข้ามาเยี่ยมมาชมมากินมาใช้มาช็อปมาชิมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ เมืองของเราเนี่ย มีคนเข้ามานะครับมาใช้จ่ายเงินเพื่อสร้างเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของสังคมเนี่ยต่อไปเรื่องของการพัฒนาสังคมเนี่ยเราจะต้องเพิ่มจำนวนเม็ดเงินลงไปดูแลเรื่องของเด็กและเยาวชนของเราโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของยาเสพติดก็ดีนะครับปัญหาในเรื่องของ การทะเลาะวิวาทหรือว่าการแข่งรถแข่งราการ มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในหมู่เด็กและเยาวชนเนี่ยจะต้องเอ่อได้รับการดูแลเอาใจใส่ดีขึ้นนะครับจะมุ่งเน้นไปที่เด็กและเยาวชนเป็นหลักนะครับ
ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลา พันจ่าโทอานันต์บุญสำราญนายอำเภอเบตงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจได้ประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านจากห้าตำบลสามสิบสองหมู่บ้านจำนวนสามร้อยคนเพื่อมอบนโยบายเกี่ยวกับการปราบปรามกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่และการปฏิบัติงานความคืบหน้าตามโครงการส่วนราชการสีขาวขณะที่ประชุมได้มีการชี้แจงอยู่นั้นพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญได้ออกคำสั่งให้ผู้ร่วมประชุมทั้งหมดอยู่ประจำที่พร้อมเรียกปลัดอำเภอและเจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์ตรวจปัสสาวะมาแจกให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าแถวไปห้องน้ำที่ทางอำเภอจัดเตรียมไว้นำปัสสาวะตรวจหาสารเสพติดเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากการตรวจในครั้งนี้ไม่มีการแจ้งผู้เข้าร่วมประชุมล่วงหน้าโดยหลังจากการตรวจปรากฏว่าพบผู้มีปัสสาวะที่มีสารเสพติดจำนวนสามคนซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะนำปัสสาวะส่งตรวจที่โรงพยาบาลเบตงอีกครั้งเพื่อยืนยันผลขั้นที่สองหากพบว่าปัสสาวะที่ตรวจยังคงสารเสพติดตามเดิมจะดำเนินการตามระเบียบไล่ออกทันทีพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ความคืบหน้าในส่วนของการสอบสวนคดียิงกันที่สวนสัตว์สงขลาในวันนี้ที่สภ.เมืองสงขลาทางพลตำรวจตรีดำรัสวิริยกุลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้เรียกประชุมตำรวจทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนของสภ.เมืองสงขลาเพื่อสรุปความคืบหน้าของคดีพร้อมกับเปิดเผยว่าในส่วนของการสืบสวนคดีได้ตั้งประเด็นการสอบสวนไว้สองประเด็นหลักๆคือสาเหตุการยิงกันมีความโกรธเคืองกันหรือไม่อย่างไร อีกประเด็นคือสาเหตุมาจากการหายไปของเก้งเผือกทั้งสองตัวหรือไม่ เพราะเรื่องนี้ทางสวนสัตว์ยังไม่ได้เข้าแจ้งความเรื่องที่เก้งเผือกนั้นหายตัวไปแต่อย่างใด เพียงแต่มีการตั้งกรรมการสอบสวนกันภายในเท่านั้น ซึ่งในการสอบสวนจะต้องสอบสวนคู่กันไปทั้งสองเรื่อง เพราะเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นเกี่ยวเนื่องนำมาสู่การฆ่ากันตาย พนักงานสอบสวนจะสอบสวนคู่กันไปว่าเก้งหายไปจริงหรือไม่ หรือมีการดำเนินการอะไรที่ผิดกฎหมายต่างๆหรือไม่ ซึ่งทางพนักงานสอบสวนกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานในทุกๆเรื่องที่ทำให้เป็นสาเหตุของการฆ่ากัน จะสอบสวนทั้งหมด โดยพลตำรวจตรีดำรัสกล่าวว่าในส่วนของการหายไปของเก้งเผือกทั้งสองตัวนั้นขณะนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าหายไปจริงหรือไม่ ต้องรอจนกว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานจนถึงที่สุด และต้องหาพยานหลักฐานจากทางสวนสัตว์สงขลามาประกอบด้วย
ไปมีรายละเอียดต่างๆและประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกันอยู่สองประเด็นนะครับในส่วนของประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นในเรื่องของการ โกรธแค้นโกรธเคืองนะครับในกรณีที่มีการมาตรวจสอบนะครับประเด็นที่สองก็คือ สาเหตุมาจากการหายไปของเก้งเผือกนะครับซึ่งขณะนี้ ทางสวนสัตว์ยังไม่ได้มีการแจ้งความในเรื่องของประเด็น เก้งเผือกหายไปนะครับแต่มีการสอบสวนในส่วนภายในของของทางสวนสัตว์อยู่ แต่เป็นประเด็นที่สืบเนื่องมา เป็นเหตุที่นำมาสู่ในเรื่องของการฆ่ากัน นะครับซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็ต้องทำการสอบสวนขยายความไปถึงประเด็นนั้นด้วยเหมือนกันว่าประเด็นของเก้งนี้มีการหายจริงหรือไม่นะครับหรือมีการดำเนินการอะไรที่มีการกระทำผิด ตามกฎหมายต่างๆที่จะต้องรับผิดชอบต่างๆขึ้นมาครับในส่วนนี้ทางพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งจะต้องทำการรวบรวมพยานหลักฐานกันอีกครั้งหนึ่งครับ
แสดงว่าในส่วนของคดีฆ่าเนี่ยได้ปิดเรียบร้อยเสร็จแล้ว แต่ว่ายังมีคดีเก้งอยู่ ถึงแม้ว่าทางสวนสัตว์เขาจะตอนนี้ยังไม่มาแจ้งความแต่ทางตำรวจก็สามารถที่ว่าจะดำเนินการสอบสวนได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกันเกี่ยวเนื่องกันทุกประเด็นนะครับถ้านำมาสู่ในเรื่องของประเด็นที่จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการฆ่ากัน นะครับทางพนักงานสอบสวนก็จำเป็นจะต้องทำการสอบสวนไปถึงประเด็นต่างๆนั้น
ครับสำสำหรับเรื่องกรณีเก้งหายเนี่ยทางตำรวจได้ตั้งประเด็น
นะครับ
หรือว่าได้ให้น้ำหนักไปในเรื่องของการค้าสัตว์ป่าไหมครับ
ก็ทุกประเด็นครับตอนนี้รวมถึงต่างๆแต่ว่าการเรายังสรุป ไม่ได้นะครับจนกว่าจะได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานจนถึงที่สุดนะครับก็ที่มีนะครับขณะนี้ก็ทางพนักงานสอบสวนก็อยู่กำลังทำการ สอบสวนแล้วก็หาพยานหลักฐานจากทางสวนสัตว์อยู่ด้วยครับ
ร้อยตำรวจเอกพงษ์นรามาวงนอกรองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านนาจังหวัดนครนายกได้รับแจ้งมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเฉี่ยวเสาไฟฟ้ามีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างยี่ห้อ Honda Wave สีเทาคาดดำทะเบียนกไก่กไก่จจานห้าศูนย์เก้านครนายกจอดอยู่บริเวณริมถนนหน้ารถหักเหเข้าไปข้างทางห่างกันเล็กน้อยพบผู้เสียชีวิตทราบชื่อต่อมาคือนายสมชายยินดียมอายุหกสิบปี สภาพศพนอนคว่ำหน้ามีบาดแผลที่บริเวณปากและจมูกหน้าท้องมีบริเวณถลอกและเลือดไหลเสียชีวิตมาแล้วประมาณเจ็ดชั่วโมงอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นลายสก๊อตสีแดงกางเกงขาสั้นสีกรมท่าข้างศพมีเบาะรถจักรยานยนต์ของผู้ตายตกอยู่หนึ่งใบไฟฉายส่องสัตว์หนึ่งอันจากการสอบถามนางผองสว่างเนตรอายุห้าสิบห้าปีภรรยาของผู้ตายเล่าว่าสามีเป็นพ่อค้าขายขนุนและรับจ้างทั่วไปชอบเล่นมวยเมื่อวานนี้หลังจากที่ขายของหมดแล้วน่าจะขี่รถไปเล่นมวยเมื่อคืนไม่กลับบ้านจนกระทั่งตอนเช้าออกมาซื้อกับข้าวพบนอนเป็นศพอยู่บริเวณถนนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายขี่รถไฟหน้าไม่ติดมีไฟฉายส่องสัตว์ติดบนหัวขี่มาตามถนนรถเกิดเสียหลักเฉี่ยวชนเสาไฟฟ้าข้างทาง รถสะบัดตกจนกระทั่งร่างไปกระแทกกับพื้นที่ถนนจนเสียชีวิตกู้ภัยจึงได้นำส่งโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมสวองครักษ์ผ่าชันสูตรหาสาเหตุการตายให้แน่ชัดอีกครั้งต่อไป
ครับทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทางสี่ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์นะครับและช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ